สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับภาษาเกาหลีทีวีนะคะ ในคลิปนี้จะมาอธิบายแต่ละประโยคเวลาเราสนทนาเบื้องต้นเป็นภาษาเกาหลีนะคะ แต่ละประโยคก็จะเป็นประโยคที่คนเกาหลีใช้จริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ประโยคแรกค่ะเป็นประโยคขอบคุณที่ช่วยนะคะ 도와주셔서 감사합니다 อันนี้นะคะก็เป็นประโยคที่เวลามีคนช่วยเรา แล้วเราก็รู้สึกขอบคุณที่เขาช่วยเรา แล้วก็มีคำขอบคุณว่าขอบคุณที่ช่วยนะคะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ ในภาษาเกาหลีก็คือ 도와주셔서 감사합니다 ตัวนี้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็น่าจะใช้บ่อยนะคะ เพราะว่าเราอาจจะมีคนช่วยเราเยอะ แล้วเราต้องขอบคุณเขา เราก็ขอบคุณแบบนี้ได้เลยค่ะ 도와주셔서 โทวามาจากคำว่า 돕다 มาผันเป็นตัวนี้ อ주셔서 ก็จะได้เป็น 도와주셔서 ที่ช่วยนะคะ ก็เป็นเหตุผลที่เราขอบคุณนะคะ 도와주셔서 감사합니다 감사합니다 ก็คือขอบคุณนั่นเองค่ะ ข้างล่างค่ะ พอเราบอกว่าขอบคุณที่ช่วยนะคะ 도와주셔서 감사합니다 เขาก็อาจจะตอบกลับมาว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอก 천만에요 อย่างนี้นะคะ ก็อืมเป็นการบอกแบบ ก็ไม่เป็นไรหรอก มันไม่ใช่ไม่เป็นไรแบบนั้นนะคะ ไม่เป็นไรก็มีหลายความหมายใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรในที่นี้ก็คือหมายถึงว่า ไม่ต้องขอบคุณขนาดนั้นหรอก อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นการแบบ you're welcome อย่างนี้นะคะ 천만에요 เราก็จะใช้คำนี้ได้เลยนะคะ แต่อันนี้จะมีความหมายแรงมากๆนะคะ แบบเอ้ยไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้อง ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก อย่างนี้นะคะ มันก็จะมีความหมายแรงที่แบบขอบคุณนะคะ ต่อมาค่ะเป็นประโยค 기다려주세요 รอให้หน่อยค่ะ อันนี้ก็เวลาเราช้าค่ะ แล้วเขากำลังจะไปอยู่แล้ว เราจะขอเขาว่ารอฉันหน่อย อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น 기다려주세요 기다려 มาจากคำว่า 기다리다 기다리다 แปลว่ารอนะคะ อ주세요 ก็เป็นให้หน่อย ทำอย่างงู้นอย่างนี้ให้หน่อย อย่างนี้นะคะ ก็มีความหมายว่ารอให้หน่อย อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็น่าจะใช้บ่อยนะคะ ข้างล่างค่ะเป็นโอเคไหมคะ 알았죠? 알았지요 ตัวนี้นะคะ ก็เวลาเขาอธิบายเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งกับเราเสร็จ แล้วเขาก็อยากรู้ว่าโอเคไหม เข้าใจหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ เขาก็อาจจะถามว่า 알았지요 อย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเรายังไม่เข้าใจเราก็จะตอบไปว่า 아니요 หรือว่าถ้าเราเข้าใจแล้ว เราก็จะตอบว่า เน่ อย่างนี้นะคะ เป็นการเช็คว่าเธอเข้าใจไหม เธอโอเคไหมกับสิ่งนี้ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็อาจจะใช้บ่อยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นประโยค ไปกันเถอะค่ะ 갑시다 ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เวลาเขาชวนเราไปอะค่ะ แบบมันไม่เชิงชวนมันแบบไปกันอย่างนี้นะคะ มันไม่ได้ชวนว่า เอ้ย วันเสาร์เนี้ยมันมีหนังนู่นนี่นั่นออกมาไปดูกันไหม เราจะไม่ใช้คำนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการแบบตัดสินใจตอนนั้นแล้วก็ควรไปตอนนั้นนะคะ แบบลากเราไป 갑시다 อย่างนี้นะคะ อืม อันนี้ก็ค่อนข้างสุภาพอยู่นะคะ เพราะว่าเป็น อึบชิดาอย่างนี้ค่ะ ก็เป็นการยกย่องคนอื่น เพราะมีคำว่าชีเนาะ อันนี้ก็อาจจะใช้เวลาอยู่เป็นกลุ่มๆอะค่ะ อาจจะเป็นคุณครูหรือว่าหัวหน้างานเขา เขาก็พูดว่าแบบไปกัน อย่างนี้นะ ไปกันเถอะนักเรียน ไปกันเถอะลูกงานอย่างนี้นะคะ ข้างล่างค่ะเป็นไม่ต้องห่วงค่ะ 걱정하지 마요 นะคะ 걱정하 มาจากคำว่า 걱정하다 นะคะ 걱정하다 แปลว่าเป็นห่วงนะคะ อันนี้ก็อืม เป็นการบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเราหรอกนะอย่างนี้นะคะ 걱정하지 마요 อย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะแบบห่วงถึงเรามากเกินไปแล้วก็แบบโอ้ยไม่เป็นไรหรอกอย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้คำนี้ได้เลยค่ะ เป็น 걱정하지 마요 ตัวนี้นะคะ ขออภัยนะคะ ขอกลับมาที่ 도와주셔서 감사합니다 นะคะ ถ้าใครอยากเรียนรู้ถึงไวยากรณ์ อจูดา กับ อาซอ อซอ เนี่ย สามารถกดลิงก์บนมุมขวาด้านบนนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ อันแรก อันข้างบน기다려주세요 ถ้าใครเรียนรู้ถึงไวยากรณ์อจูดาก็สามารถกดได้เลยนะคะ ค่ะ 걱정하지 마요 ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าใครอยากเรียนรู้ถึงไวยากรณ์ชีมาดา ก็สามารถกดตรงมุมบนขวามือได้เลยค่ะ ต่อค่ะ เป็นคำว่า โอเคไหมคะ 괜찮아요 อันนี้ก็มาจากคำว่า 괜찮다 괜찮다 แปลว่าไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็เป็นการถามว่าโอเคเปล่าตอนเนี้ยไม่เป็นไรใช่ไหม อย่างนี้เราก็จะใช้คำนี้ได้เลยนะคะ เป็น 괜찮아요 ข้างล่างค่ะเป็นมีอะไรเกิดขึ้นคะ 무슨 일이에요? อันนี้ก็เวลาเราอยู่โรงเรียนไม่ก็ที่ทำงาน แล้วสถานที่ใดสถานนี้สถานที่หนึ่งอ่ะเขากำลังแบบมีการตะโกนวอกแวกมีคนเยอะมีคนรวมอยู่แล้วก็อาจจะถามว่าแบบเฮ้ยมีอะไรเกิดขึ้นน่ะ 무슨 일이에요? อย่างนี้นะคะ 무슨แปลว่าอะไร 일ก็คือเรื่องนะคะ 무슨 일이에요? ก็คือคือเรื่องอะไรหรอ อย่างนี้นะคะ ก็เป็นการถามว่าแบบตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้น เราก็อยากจะรู้ว่ามันมีมันเป็นเรื่องอะไรทำไมคนถึงรวมรวมตัวกันเยอะขนาดนี้ทำไมเขาถึงทะเลาะกันอย่างนี้นะคะ เราก็จะถามได้ว่า무슨 일이에요? อย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นคำว่า ขออนุญาตนะคะ 실례합니다 นะคะ อันนี้ก็เป็นการ excuse me นะคะ เวลาจะเข้าที่หรือว่าอยากให้คนเขาหลีกทางให้เรา เราก็จะว่าขออนุญาตนะคะ ขอโทษนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็ในภาษาเกาหลีก็คือ 실례합니다 นะคะ 실례ก็คือขออืมเป็นภาระหน่อยนะ อย่างนี้นะคะ 실례ก็คือแบบเป็นการเป็นภาระกับเขาอะค่ะ เราก็จะใช้ได้เวลาเราขออนุญาตเขานะคะ แบบ 실례합니다 อย่างนี้นะคะ ข้างล่างค่ะเป็น โอเคค่ะ 알겠어요 อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เวลาตอบค่ะ มีคนถามว่าโอเคไหม มีคนถามว่าแบบรู้เรื่อง รู้เรื่องหรือเปล่า อย่างนี้เราก็ตอบเขาว่า 알겠어요 รู้เรื่องแล้วค่ะ อย่างนี้นะคะ อันนี้ใช้บ่อยค่ะ เพราะว่าอาจจะมีคนถามแล้วว่าเธอเข้าใจหรือเปล่า เธอโอเคไหมกับสิ่งนี้ เธอรู้เรื่องแล้วเนาะ อย่างนี้เขาก็จะถาม แล้วเราก็ตอบได้ค่ะว่า 알겠어요 อย่างนี้นะคะ ต่อมาก็คือไม่เป็นไรค่ะ 괜찮아요 อันนี้ก็เป็นการพูดเฉยๆว่าแบบเออเราโอเคนะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรา ตอนนี้เราโอเค เราไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ไม่เป็นไรอย่างนี้นะคะ เราก็อาจจะพูดได้ว่า 괜찮아요 อย่างนี้นะคะ ข้างล่างค่ะเป็นรู้สึกไงคะ 기분이 어때요? 기분ก็คืออารมณ์นะคะ 어때요 ก็คือเป็นยังไง ก็คือรู้สึกยังไง อารมณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็เวลามีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดขึ้น อย่างเช่น ในที่สุดเราทำโปรเจกต์นั้นเสร็จ ซึ่งโปรเจกต์นั้นทำมานานมาก ทำมาสามเดือนเนี่ย ในที่สุดมันก็เสร็จแล้ว แล้วเสร็จไปด้วยความสำเร็จที่ดีมากๆ มีแต่คนชมว่าอันนี้งานสวยจริง อันนี้งานเงียบมาก อย่างนี้ อาจจะมีคนถามว่าแบบ ตอนนี้รู้สึกไงบ้าง ที่จบอย่างนั้นน่ะ มี feeling ไงเหรอ 기분이 어때요? อันนี้ก็เป็นการถามแบบ positive นะคะ แบบเป็นเชิงบวกว่าแบบ ต้องการคำตอบที่ว่าแบบรู้สึก รู้สึกดีค่ะ รู้สึกสะใจ รู้สึกดีใจ ภูมิใจอย่างนี้นะคะ แต่จะตอบเป็นอารมณ์อะไรก็เรื่องของเรานะคะ อาจจะตอบว่า 기분이 어때요? ถ้าเขาถามว่ารู้สึกไงคะ แต่เรารู้สึกไม่ดีเพราะว่าในระหว่างที่เราทำงานเนี่ย มันมีอะไรบางอย่าง มันมีหลายอย่างเกิดขึ้น อย่างเช่นทะเลาะระหว่างทีมงานเยอะมาก เพราะเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกแบบ ก็เฉยๆอะ ไม่ได้ดีใจมากหรอก อย่างนี้ เขาก็อาจจะถามต่อว่า อ้าว เพราะอะไรหรอ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการถามอารมณ์เฉยๆนะคะ ต่อไปค่ะเป็นแบบนึงนะคะ 잠깐만요 อันนี้ก็เวลาจะทำอะไรบางอย่างแล้วมีคน มีคนจะถามอะไรบางอย่างกับเรา แต่เราก็กำลังทำมุ่งมั่นกับงานใดงานหนึ่งอยู่ เราก็อาจจะไม่มีสมาธิในการตอบเขาใช่ไหมคะ พอเขาจะถามว่า ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม เราก็อาจจะบอกว่าแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราเคลียร์อันนี้สักเสร็จแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวเราจะไปตอบให้อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น잠깐만요 แป๊บนึงนะคะ อย่างนี้นั่นเองค่ะ อันนี้ใช้บ่อยจริงค่ะ เพราะว่าในภาษาไทยเราก็ใช้คำว่าแป๊บนึงเยอะ ที่เกาหลีก็เหมือนกันค่ะ เขาก็ใช้เยอะนะคะ ข้างล่างค่ะเป็น เวลาที่ต้องกลับบ้านแล้วค่ะ 집에 갈 시간이에요. 집ก็คือบ้านนะคะ 갈มาจากคำว่า 가다 가다แปลว่าไปนะคะ 시간ก็คือเวลาค่ะ 이에요ก็คือเป็นนะคะ เป็นเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้ว อย่างนี้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เวลามีคนขอคุยด้วย เวลาอยู่ข้างนอกแล้วเขาก็ขอนัด นัดคุยด้วยตอนประมาณสองทุ่มอะไรเงี้ย แต่ที่บ้านเรามีคนรออยู่ เราก็ควรกลับบ้านใช่ไหมคะ แล้วก็จะตอบเขาว่า เป็นเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้วค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ไม่ได้คุยด้วย อย่างนี้นะคะ ก็เป็นการบอกให้เขารู้ว่าเราต้องกลับบ้านนะคะ แบบเราไม่ว่างที่จะทำอะไรบางอย่างตอนนั้นนะคะ ต่อมาค่ะเป็นไม่ค่ะ 아니요 นะคะ 아니요 ตัวนี้ก็เป็นการบอกว่าไม่ค่ะเฉยๆค่ะ แบบมีคนถามว่า อืม เธอมีปากกาสีนั้นปะ ปากกาสีชมพูอ่ะ เขามีทุกสีแต่เราไม่มีแต่สีชมพูอยากยืมอ่ะ มีเปล่า แล้วก็จะตอบว่า อืม ไม่มีอ่ะ ไม่ค่ะ 아니요 없어요 อย่างนี้นะคะ หรือว่าถ้ามีใครถามว่า เคยเรียน เคยเรียนว่ายน้ำปะ เรากะจะไปเรียนอะแกเคยเรียนปะ ถ้าเคยเรียนอะแนะนำที่สอนดีๆหน่อยได้ไหมอะถ้าเขาถามอย่างนี้ แต่เราก็ไม่เคยเรียนเหมือนกัน เราก็จะตอบว่า 아니요, 안 배워봤어요 อย่างนี้นะคะ ก็เป็นการตอบว่าไม่เฉยๆค่ะ แบบไม่ได้มีอะไรมาก อันนี้ก็เป็นการตอบ ใช่หรือไม่ใช่ อย่างนี้นะคะ ใช่หรือไม่ อย่างนี้เราก็ตอบเป็น 아니요 อย่างนี้ได้เลยนะคะ ข้างล่างค่ะเป็นทำอะไรอยู่คะ ขออภัยในไม้เอกนะคะ ต้องเป็นไม่มีไม้เอก แล้วก็เติมเครื่องหมายคำถามในข้างหลังนะคะ ขออภัยด้วยค่ะ ก็จะเป็น 뭐 하고 있어요? 뭐 ก็คืออะไร 하고 있어요 ก็คือทำอะไรอยู่ กำลังทำอะไรอยู่ อย่างนี้นะคะ ก็เป็นการถามว่า ตอนนี้เขาอะทำอะไรอยู่ อย่างนี้เฉยๆนะคะ ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมาก อย่างเช่นเขาทำอะไรบางอย่างอยู่ แต่เราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่อะคือแบบมันเป็นงานที่แปลกใหม่ เราไม่เคยทำอย่างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากรู้ว่าเขากำลังทำอะไร การที่ติดนู่นนี่นั่นอันนั้นอะมันจะมีผลต่อการทำงานของเธอมันยังไงอะเราก็อยากรู้ค่ะ เราก็ถามได้ค่ะว่า 뭐 하고 있어요? อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะใช้บ่อยมากๆนะคะ อันนี้เอาไปใช้ได้เลยค่ะ ต่อมาก็เป็นคำว่า ฮะ พูดถึงอะไรเหรอคะ 그게 무슨 말이죠? อันนี้ก็จะใช้เวลามีคนคุยอะไรบางอย่าง แต่เขาคุยอะไรก็ไม่รู้อะเราไม่เข้าใจ หรือว่าเขาคุยอะไรบางอย่างแต่มันเป็นเรื่องที่เรา ฮะ จริงเหรอ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ มันแปลว่าอะไรอะคือคำนั้นมันแปลว่าอะไรอะอย่างนั้นนะคะ ก็จะเป็น 그게 무슨 말이죠? นะคะ 그게 ก็คืออันนั้นคำพูดนั้น 무슨 ก็คืออะไร 말 ก็คือคำพูดนะคะ คำพูดนั้นมันคือคืออะไรเหรอ คืออยากให้เขาอธิบายว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ เราก็จะใช้คำว่า 그게 무슨 말이죠? นะคะ ข้างล่างค่ะเป็นนั่งค่ะ 앉으세요 อย่างนี้อย่างนี้นะคะ ก็จะใช้เวลาเรา อืม เอาลูกค้ามาหรือว่า มีคนมาเยี่ยมสถานที่เรา เราก็อาจจะแนะนำเป็นไกด์ให้เขา เราก็อาจจะบอกเขาว่า อ่านั่งค่ะ เราอยากจะคุยกับเขา เราก็เป็นการบอกเฉยๆเขาว่าแบบ อ่านั่งค่ะ 앉으세요 อย่างนี้นะคะ อันมาจากคำว่า อันตา อันตาแปลว่านั่งนะคะ 앉으세요 ก็คือนั่งเลยค่ะ อย่างนี้นั่นเองค่ะ อันนี้ใช้บ่อยจริงค่ะ อันนี้ อืม เราไม่พูดก็ได้ค่ะ เราก็แค่ชี้ให้เขาว่า อ่ะ นั่งอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการพูดแบบเบาๆว่า อ่ะ นั่งได้เลยค่ะ อันเจียว อย่างนี้นะคะ ไม่ได้มีความหมายอะไรมากค่ะ ก็เป็นการพูดว่า อยากให้เธอนั่ง อยากให้เธอนั่งคุยกับเราสักนิดสักหน่อย อย่างนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็น ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ 오랜만이에요 นะคะ โอเรนมันก็คือไม่ได้เจอกันนานอย่างนี้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นการทักทายเวลาเราไม่ได้เจอเขานานจริงๆค่ะ แล้วเราก็แบบโห ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย คิดถึงมากอย่างนี้นะคะ โอเรนมัน이에요 อย่างนี้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็น่าจะใช้บ่อยนะคะ เวลาเราไม่ได้เจอเขาไม่ได้เจอคนนั้นมานาน มันก็จะเป็นคำทักทายที่ดีมากๆค่ะ ข้างล่างสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะเป็นเยี่ยมมากเลยค่ะ 정말 잘 됐네요 정말ก็คือจริงๆ มากๆ 잘 됐네요 잘 됐네요 ก็คือ อืม เป็นอย่างนั้นได้ดีมากอะค่ะ อย่างเช่น ก่อนที่เราจะได้เจอเขาเนี่ย ได้ข่าวว่าคนนั้นน่ะ เป็นมะเร็ง แล้วเราก็รู้สึกโอ้ไม่ดีอะ ทำไมเขาได้เป็นเนี่ย โห ไม่น่าเป็นเลย แต่อีกสักพักเราก็ได้ยินข่าวว่ามะเร็งเขาหายแล้ว ไวรัสเขาหายแล้ว เราก็รู้สึกโห 정말 잘 됐네요 วิดีมากอะ ดีที่เป็นอย่างนั้นมาก อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นคำว่า 정말 잘 됐네요 อย่างนี้นะคะ หรือว่ามีคน อืม มีคนมาบอกว่าแบบ เฮ้ย แกเราเปิดร้านอาหารแล้วนะ อย่างนี้เราก็เลย เราก็อาจจะบอกเป็นคำชมว่าแบบ โอ้ย 정말 잘 됐네요 โอ้ย ดีมากเลยนะ อย่างนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์แล้วก็เปิดกิ่ง ฝากกดติดตามเพจ Facebook ภาษาเกาหลีทีวี และใน ไอ จี ไทยโคเรียนทีวีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ คราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะ